เปิดแล้วอย่างยิ่งใหญ่งาน Asia Sustainable Energy Week 2025 หนุนไทยก้าวสู่ศูนย์กลางพลังงานสะอาดอย่างยั่งยืนของภูมิภาคเอเชีย
I'm very delighted to welcome you to the opening ceremony of Asia Sustainable Energy Week and Mobility Tech Asia Bangkok 2025, which marks an exciting new chapter for regional platforms.
On behalf of the Ministry of Energy of Thailand, I like to extend my warmest welcome to all participants, experts, policymakers, innovators, stakeholders from across Asia and beyond. Today's gathering could not be more timely and relevant. We are living in an era that defined by unprecedented challenges, but also presented by the unprecedented opportunities. The world is facing many crises, geopolitics, the need to meet the growing demand of energy to drive economic growth and social development, while also addressing the urgent threat of the climate change and environmental degradation.
5, 4, 3, 2, 1. Please place your hands on the stand.
สำหรับงาน ปีนี้นะครับเราก็กลับมาจัดงานนะครับ อย่างยิ่งใหญ่นะครับเรียกว่า งานมีความเติบโตมาจากปีที่ผ่านมานะครับเราขยายขอบเขตของความเป็นพลังงานนะครับนอกจากอยู่ในส่วนอาเซียนเนี่ยเราเป็นอาเซียน plus นะครับ เอเชียบางประเทศนะครับหมายความว่าในงานนี้เนี่ยผู้ประกอบการนะครับที่นำเทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานสะอาดนะครับเรื่องของ การพลังงานทดแทนนะครับการเพิ่มผลิตผลทางด้านพลังงานนะครับมารวมกันจำนวนมากขึ้นนะครับ นอกจาก pavilion ที่มาจากญี่ปุ่นแล้วเนี่ยจากเกาหลีแล้วเนี่ยครับเรายังมีผู้ประกอบการจากยุโรปนะครับในส่วนต่างๆนำพลังงานนะครับเทคโนโลยีต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับเรียกว่าครบถ้วนทุกกระบวนในเรื่องของเกี่ยวเนื่องกับพลังงานสะอาดนะครับการเพิ่มประสิทธิผลในเรื่องของการใช้พลังงานในรูปแบบต่างๆนะครับโดยงานนี้เนี่ยเราใช้พื้นที่เต็มทั้งหมดของฮ1ถึงฮที่4นะครับของศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับก็แบรนด์ชั้นนำนะครับที่ทุกท่านคุ้นกันดีอย่าง ABB Delta Huawei Hitachi นะครับหลากหลายแบรนด์นะครับเรียกว่าทุกคนมารวมกันในงานนี้นะครับโชว์ศักยภาพในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆที่เกี่ยวข้อง Pavilion นะครับปีนี้เป็นการรวม pavilion ต่างชาตินำเทคโนโลยีมาหาแสวงหาผู้ประกอบการ เรียกว่ามากที่สุดนะครับเรามี pavilion เพิ่มเติมนะครับจากเดิมเนี่ยญี่ปุ่นมี pavilion เดียวก็มี JETRO เพิ่มเข้ามานะครับมีทางด้านฟินแลนด์ มีทางด้านเกาหลี มีทางด้านอังกฤษเพิ่มเข้ามานะครับแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยมีศักยภาพนะครับในเรื่องของการใช้พลังงานต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นในรูปแบบต่างๆ ในปีนี้นะครับเราก็ล้อตามกับนโยบายในแง่ของ Net Zero Carbon นะครับการใช้พลังงานสะอาดต่างๆนะครับโดยเราคาดหมายนะครับว่าปีนี้เนี่ยจะมีผู้ประกอบการเนี่ยมาร่วมชมงานเนี่ยมากกว่า 32,000 คนนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับที่เราเชิญหลักๆ มาจากกลุ่มประเทศอาเซียนและกลุ่มประเทศต่างๆ ด้วยครับก็ นอกจากนั้นนะครับส่วนสำคัญในงานเนี่ยนอกจากเทคโนโลยีต่างๆ แล้วเนี่ยก็ยังมีเรียกว่าการให้ความรู้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามีสัมมนาเป็น International Conference มากกว่า 6 หัวข้อนะครับที่เน้นตรงนี้นะครับไม่ว่าเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานทดแทน เรื่องของยานยนต์ไฟฟ้า เรื่องของ Data Center เรื่องของ ส่วนในเรื่อง Battery Storage นะครับนอกจากนั้นนะครับการสัมมนาให้ความรู้จากหน่วยงานต่างๆ ที่เข้ามาในงานเนี่ยนะครับมาร่วมจัดด้วยเนี่ยมากกว่า 200 รายการนะครับเพราะฉะนั้นอยากเชิญทุกท่านนะครับ เข้ามาร่วมนะครับ ในงานนี้ร่วมชมงานนี้นะครับร่วมหาความรู้นะครับมาอัปเดตในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับมองหาโอกาสใหม่ ๆ ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยกันผลักประเทศไทยนะครับให้ยืนความเป็นหนึ่งทางด้านพลังงานในประเทศอาเซียนนะครับ งานจัดวันนี้จนถึงวันที่ศุกร์ที่ 4 นะครับกรกฎาคมนะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับขอบคุณครับ